แล้วระหว่างที่ไปอยู่เนี่ยมันจะไปอยู่ติดกับทหารพรานเขาระวังยิงกันเองกับทหารพรานต้องระมัดระวังด้วยพยายามตะโกนภาษาไทยไว้เข้าใจไหมแล้วมันก็จะมีพวกเขมรซึ่งจะต้องผ่านเข้ากองพันของเขาพวกทหารเขมรนั้นคืนนี้ถ้าฝนตกอะไรหลับนกหรืออะไรต่างๆต้องระมัดระวังด้วยและช่วงผ่านบ้านโคกลังกาต้องระมัดระวังด้วยพยายามทำตัวให้ต่ำไว้ แล้วก็ถ้าเกิดถูกยิงสาดเข้ามาจากข้างทางก็ต้องโดดลงหลบรถ ส่วนไอ้รถถังกับรถไอ้รถสกอร์เปียนกับรถ เอ พี ซี ไม่มีปัญหาวิ่งเข้าป้อมก็หมดเรื่องแล้วเพราะมันยิงไม่เข้า เพราะข้าศึกไม่รู้สึกว่าพวกโจรไม่เคยใช้ อาร์ พี จี นะนอกจากซวยเธอ อาร์ พี จี เข้าไปก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าพวกรถคอยเหตุเนี่ยก็ต้องต่อสู้แล้วคอยฟัง วิทยุจากอาชาอีกทีหนึ่ง นะแต่ช่วงที่ไปอยู่ข้างทหารพรานต้องระวังยิงกับทหารพรานยิงกันเองด้วย แล้วเขาชำนาญพื้นที่เขาจะยิงเราก่อนไม่ใช่เรายิงเขาก่อนต้องระมัดระวัง เอาละขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่จะต้อง ผู้บังคับหมู่ ผู้บังคับตอนไปออกคำสั่งให้ใคร อ่าให้ลูกน้องตัวเองแล้วจำไว้นะว่า